ลูกบอลจวยจังเลยจะไปแอะเออแอะหมายเพ็ดวันขวงเจ้าอันจะตีแล้วนะจะเออเออจะตีจะตีแล้วนะเออโอ้ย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 อ้่าจ้าดึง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 นี่คือการกระโดดแบบน่ารักเดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันเป็นยังไงเอาแล้วนะ เมื่อกี้แค่มอมอัพทีนี้เอาจริงแล้วดึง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 ไปกันแล้วออโชคดีที่กระดอไม่หักไอเจ้าไอเจ้าไอเจ้าเจ้านี่คือการชกมวยแบบขั้นเทพเราจะได้ทั้งกลยุทธ์และก็าการออกกําลังกายไปในตัวไอเหลืองเห็นหน้ารักน่ารักอย่างหนูก,นก็เก่งเหมือนกันนะรู้จักแม้โจะเขฟฟาดหางมันยังไม่หมดแค่นี้หรอกนะต้องเข้าไปที่มุมแล้วก็โดดถีบแม่งถ้าจะให้คุม้มต้องฟาดแม่งด้วยคิดว่าหนูน่ารักแล้วหนูไม่โหดงั้นเหรอตายซะไอเหลืองตาย ไอเลี้ยงไอ้กักไอ้กักกัดกักไอ้จั๊กเออเออเออนี่แหละโอ้ยมันยังไม่หมดแค่นี้หรอกนะโอ้โอ้กำแพงกำแพงแกหลบฉันงั้นเหรอแกลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เนี่ยตายแน่นี่โดนไปขนาดนี้แร้วแกยังยืนได้งั้นเหรองั้นก็ต้องเจอถ้าไม่ตายหน่อยแล้วละแกต้องเดี้ยงอย่างแน่นอนหนูหนูหนูนะมีมีมีความสามารถเยอะๆน่าจะบอกให้นั่งนิ่งๆดีกว่าจะได้ไม่เจ็บตัวแต่ว่าต๊ะตัวนี้มันโยกได้โดยนี่หน่าโอ้โว